ตอนที่อยู่บนเขาเนี่ย แล้วก็ฉันอาหารเสร็จแล้วก็ขึ้นไปพักตาม บนแคร่ที่อยู่บนภูเขานะ แม่ชีแกก็อยู่ลูกหนึ่งเราก็อยู่ลูกหนึ่ง ถึงเวลาเช้าเราก็มาบิณฑบาตไอ้ตรงที่เขาทำอาหารนะ ก็ทำความเพียรอยู่งานน้ำท่าก็ไม่อาบใช้เช็ดตัวบางทีก็ไม่ได้เช็ดหรอก ตอนนี้ไอ้หูดมันขึ้นเต็มตัวเลย หูดมันขึ้นเต็มตัวเลยมันก็ไม่รู้จะทำอะไร มีโอกาสเนี่ย ก็เลยไปที่บางแคแล้วก็พี่สาวซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ก็มีร้านขายยาเขาก็เอา ซิลเวอร์ไนเตรตเนี่ย ให้แล้วก็ให้เอาบอกว่าให้เอาเข็มสะกิดแล้วเอาซิลเวอร์ไนเตรตใส่ แล้วก็เอาใส่ปรากฏมันกัดกัดจนกระทั่งหัวนี่หลุดมา วันสองวันเนี่ยมันหลุดออกมา มันเต็มตัวมันจะไปทำยังไงได้หมดแล้ว พอไอ้หัวนี้หลุดมาไอ้ลูกมันขึ้นรอบตัวไอ้รอบหัวที่หลุดนั่นอีกโอ้ ก็หมดอารมณ์ ตอนหลังนึกขึ้นได้ว่ามีพระรุ่นพี่องค์หนึ่งเนี่ย ท่านเป็นหูเต็มตัวเหมือนกันเราก็เลยไปหาท่าน ท่านบอกของท่านหายแล้ว เราถามว่าทำไงถึงหายเลยท่านบอกว่า มันมีหมอเขมรอะไรทางอีสานเนี่ย คนหนึ่งเขาให้แกนับจำนวนว่ามีกี่ตุ่มแล้วเขาจะบริกรรมช่วย แล้วเราถามแล้วมันหายเหรอแกก็บอกว่ามันก็หายเนี่ย เราบอกว่าอยู่ที่ไหนเราก็อยากจะไป หาบ้าง แกก็บอกไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้ว แล้วก็ถอดใจหมดอารมณ์กลับมาอยู่ที่เขาโคม จากนั้นมาเนี่ยเราก็เลิกชักจะ ไม่อยากทำความเพียรอะไรที่มันเลี้ยวแรงแล้ว นะก็ออกมาอาบน้ำอาบท่าบ้างปล่อยอารมณ์ให้สบาย ปรากฏว่าหูดมันยุบลงไปหมดเลยโอ้นี่เราทำความเพียรตึงเกินไปนี่หว่า พอยุบไปหมดเราก็ไม่เอาละไม่กล้าขึ้นไปสู่จุดนั้นละ นะก็เอาจุดมันกลางๆดีกว่าลงมาหน่อยหนึ่งมันสบาย นะกลางของเราก็อย่างที่อยู่อย่างเงี้ยคือไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครไม่พบใครนอกจากพระน้องชายท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยท่านจะสังคม มีหน้ามีตาในวงสังคมนะท่านทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมมาก นะแต่ถ้าถ้อยทีถ้าอาศัยกันนะเราก็อาศัยท่านนะอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแล้วก็ปฏิบัติดำรงชีพ นะทำประโยชน์ส่วนรวมในวัดบ้างเล็กๆน้อยๆคอยแนะนำตักเตือนอะไรสิ่งที่มันผิดพลาดบ้าง ท่านก็ทำประโยชน์ได้มากเราก็โมทนาสาธุ